สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ช่องหนอมไหนชาแนลนะครับ จะพาเพื่อนๆมาทานหอยทอดนะครับ 30 บาทถูกมากๆ เดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะว่าเดินทางไปยังไง ครับเมื่อเพื่อนๆนะครับ ขับรถมาถึงอำเภอบ้านโป่งนะครับ ไม่ว่าจะมาจากนครปฐมหรือกรุงเทพนะครับ เมื่อมาถึงหอนาฬิกานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเลี้ยวซ้ายตรงหอนาฬิกาอำเภอบ้านโป่งของเรานะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไป ที่สถานีรถไฟนะครับ หรือว่าวงเวียนช้างที่อำเภอบ้านโป่งของเรานะครับ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ จนเพื่อนๆนะครับ มองด้านหน้านะครับ จะเป็นวงเวียนช้างนะครับ เพื่อนๆก็ ขับผ่านวงเวียนช้างนะครับ ผ่านด้านหลังสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา นะครับ วิ่งเลียบทางรถไฟไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะตรงไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งตามทางรถไฟไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า จะมี ทางรถไฟนะครับ ขนานไปกับถนนเส้นนี้ตลอดนะครับ แล้วก็มาถึงทางข้ามของวัดบ้านโป่งนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเลี้ยวซ้ายตัดทางรถไฟนะครับ ก็วิ่งตรงไปเลยนะครับ ไปทางเดียวกับ วัดใหญ่นครชุมนะครับ เพราะว่าหอยทอด ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่หน้าวัดใหญ่นครชุม แต่เพื่อนๆนะครับ ก็ ขับตามทางรถไฟมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านเข้ามาบริเวณ บ้านสวนกล้วยนะครับ เราก็ ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะ เพื่อนๆก็จะผ่านชุมชนต่างๆนะครับ มาตลอดเส้นทางเลยนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราขับรถ เลาะทางรถไฟแล้วเข้าบ้านสวนกล้วยนะครับ ก็จะวิ่งเลาะริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ให้ท่านสังเกตง่ายๆนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีวัดที่ 1 วัดที่ 2 แล้วก็วัดที่ 3 นะครับ วัดที่ 3 คือวัดนครชุมนะฮะเป้าหมายที่เราจะมาทานหอยทอดกันในวันนี้นะครับ
ช่วงเย็นครับพี่น้องชาววัดใหญ่นครชุมนะ วันนี้
สองข้างทางนะครับ ที่ผมขับเลาะมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินเลยครับ
ตรงวัน เมื่อวันที่ 16ก็คงจะรวยกันรักกันแล้ว
สวยงามมากๆ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาถึงร้าน
มาให้ยังก็ไม่รู้ วันนี้วันที่ 17 ครับ
หอยทอดนะครับที่ราคาถูกและอร่อยนะครับ
งานของเราคงจะเหลือประมาณ 5-6 วันด้วยกันแหละ
ไม่ได้อยู่ในเมืองนะอยู่
จากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 23ก็รวมทั้งหมด 10 วัน 10 คืนด้วยกัน
ชนบทนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าหอยทอดร้านนี้อร่อยยังไงนะครับ
คือร้านครับภาษาอังกฤษบอกไว้ถามผมที่ผมก็รู้เป็นภาษาอังกฤษ
ก่อนที่เราจะมาชิมหอยทอดอร่อยนะครับ เรามาดูบรรยากาศบริเวณหน้าวัดก่อนนะครับ สวยงามมากๆนะฮะมีสะพานข้ามแม่น้ำไปฝั่งทางโน้นด้วยนะครับ
คืนผ่านไปครับวันที่3ตกกับวันที่16นะฮะวันที่16ไม่ว่าจะมืดค่ำขนาดไหนก็เดินดูกันแบบช้าๆนะฮะเดี๋ยวท่านจะไม่ได้ ของดี ถ้าเดินดูช้าจะได้ของดีถ้าเดินเร็วไม่ได้ของดี
นี่ครับผมก็แอบมาเข้าครัวนะครับ ดูวิธีการผสมแป้งของ คุณพี่แขกนะครับ นี่นะฮะหอยทอดเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ ผสมแป้งเข้าไปนะฮะแป้งที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับ
นี่นะครับผมอยู่ที่ร้านหอยทอดเจ๊แขกนะครับ อยู่ที่หน้าวัดใหญ่นครชุมนะครับ
เป็นเรื่องของ ทอด
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
ลูกชิ้นทอดน้ำเดือด
วิธีการทอดเป็นไง เมื่อกี้เราไปดูการผสมแป้งแล้วนะครับ
จากร้านของหมูย่างเกาหลีก็เริ่มแล้วนะ
นี่นะฮะต้องคนกันนะ
แล้วก็
เอาหอยใส่กับแป้งเราก็ทอดลงไปในกระทะนะครับโอ้โหแบบ
หมูย่างเกาหลีก็เริ่มจะ จัดแจงสถานที่และก็อุปกรณ์ต่างๆที่บริการให้สำหรับพี่น้องที่ว่าทุกโอกาสทางการถือว่าเป็น
ร้านนี้นะครับไม่ใช่ว่า หอยเยอะอย่างเดียวนะครับร้านนี้กรอบอร่อยแล้วก็
วันดี นะครับเรื่องของหมูย่างเกาหลี
น่าทานมากๆนะครับ
หรือว่าต้องการในเรื่องของชานมไข่มุกทุกสิ่งร้านข้าวโพดคั่วโบราณ
นี่ผมสั่ง 1 จานนะครับเดี๋ยวเราไปลองทานกันนะฮะเดี๋ยวให้
ขนมเบื้องขนม ขนมโตเกียวมาแล้วก็แต่ยังไม่แงะ
คุณพี่นะฮะเขาทอดก่อนนะครับ
ยังไม่แงะกำลังสวย
แล้วเดี๋ยวเราไปลองทานกัน
ต้องกินข้าวก่อน อุดหนุนกันหน่อยนะฮะอย่างของเจ๊สมใจวัดขนอนหนังใหญ่กำลังจะเริ่มทำการแงะ เรื่องของขนมเบื้องขนมแกะขนมโตเกียว
นี่นะทอดแล้วแป้งจะเหลืองแบบทางด้านนี้นะครับแล้วก็น่าทานมากๆนะครับ
ส่วนเฟอร์นิเจอร์ก็ไปไกลนะครับตอนนี้ขายได้ประมาณ
ดูนะฮะใส่หอยเยอะมากๆนะครับ
ชิ้นใหญ่ๆ ทองเมื่อตะกี้ตู้เลยชิ้นใหญ่
สำหรับ ร้านพี่แขกนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลนครชุมนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีของเรานี่เอง
เบลเลอร์เลยใหญ่ดังอยู่
นะครับก็มาทานกันนะครับ
นะครับตรงหน่อยในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์จากร้านคุณโบ้นะครับ
รับรองว่าอร่อยสมชื่อแน่ๆ ขายมา
ส่วนลูกชิ้นทอดมันหมูกลางแดงก็อยู่ตรงโน้น
หลายปีแล้วนะฮะอยู่หน้าบริเวณหน้าวัดใหญ่
นะ 7 วันด้วยกันวันที่ 23 วันสุดท้ายจากเทศกาลวันไม้ดอกไม้ประดับ
ขายมากี่ปีแล้วครับตรงนี้พี่
ตรงนี้ยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะออกตามงานใช่ไหม
ใช่และ ที่ส่วนใหญ่จะออกตามงาน
แล้วถ้าสมมุติว่าคน นักท่องเที่ยวหรือว่าคนผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยอยากจะรู้ว่าร้านตรงเนี้ยตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ข้างสะพานแม่น้ำแม่กลองของวัดใหญ่นครชุม
อยู่ หน้าวัดใหญ่เลยใช่ไหม
ครับ
พี่แกขายทุกวันไหมครับ ขาย
ทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุด
หยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์ หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆนะครับ
ครับ
ถ้าจะมาทานหอยทอดที่อร่อยนะครับของพี่แขกที่หน้าวัดนครชุมเนี่ย พี่แขกเขาจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ แล้วถ้ามีใครเหมาไปออกงานงี้เราไปไหม
ไปครับ
ไปทุกงานเลยนะครับ
ครับ
นี่นะพี่แขกเขาบอกว่ายินดีที่จะ ไปออกงานนะครับ แล้วพี่แขกขายอยู่เนี่ยหน้าวัดเนี่ยจานละเท่าไหร่
30 บาทครับ
โอ้โห30 บาทนะครับ เพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเหลืองได้ที่แล้วผมจะไปนั่งทานให้เพื่อนๆดูว่ามันอร่อยแค่ไหนนะครับ ดูแป้งก็รู้นะครับว่าหอยทอดที่เนี่ย กรอบแล้วก็อร่อยนะครับ คือจริงๆแล้วผมเคยมาแอบทานแล้วนะครับ แล้วก็มันอร่อยมากๆนะครับ เราก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าถ้าผ่านมาที่ วัดใหญ่นครชุมนะ อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ ราชบุรีนะครับ ก็สามารถที่จะมากินหอยทอดนะครับ พี่แขกออกขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่เที่ยงถึง 3 ทุ่ม
เที่ยงถึง 3 ทุ่มทุกวัน
ครับ
ถ้ามาก็จะเห็นว่า ร้านพี่แขกนะฮะอยู่ตรงเชิงสะพาน ที่วัดหน้าวัดนครชุมเลยฮะแม่น้ำที่เห็นนี่คือแม่น้ำแม่กลองนะฮะไหลมาจาก จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะต้นน้ำอยู่ที่อำเภออุ้มผาง อันนี้คือลำน้ำแม่กลองนะฮะต้นน้ำอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก นะฮะไหลลงเขื่อนศรีนครินทร์นะฮะแล้วก็ กลายมาเป็นแม่น้ำแม่กลองสายนี้นะครับ ก็ สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะครับ เพราะว่าขับรถมาเลาะริมน้ำมาเรื่อยถึงอำเภอบ้านโป่งนะฮะก็เลาะริมน้ำมาเรื่อย ก็ผ่านมา 3-4 วัดนะฮะที่ รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมาเจอร้านพี่แขกอยู่ที่หน้าวัดนครชุมนะครับ เดี๋ยวเราไปทานกันดีฝ่าของผมเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปทาน รอทานนะครับ นี่ของผมมาแล้ว อร่อยไหมพี่แขกต้องถาม
อร่อยค่ะ
อร่อยแน่นอนนะโอเคครับ
จ้า
เดี๋ยวผมจะลองทานให้เพื่อนๆ ได้ชมกัน แต่ผมเคยแอบมาทานแล้วฮะร้านนี้ว่าอร่อยแล้ว อยากให้เพื่อนๆเห็นนะฮะว่า 30 บาทนะครับ มันถูกแค่ไหนนะครับสำหรับคนที่ชอบหอยทอดนะคอหอยทอด หรือว่าเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวแถวเขาช่องพานนะครับ แล้วก็ผ่าน บริเวณ อำเภอบ้านโป่งนะฮะก็สามารถที่จะ ปักหมุดได้เลยนะฮะว่าวัดใหญ่นครชุม พี่แขกนี่ขายทุกวันนะฮะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาทานกันได้ขายตั้งแต่เที่ยงเลยนะร้านออกมาตั้งตั้งแต่เที่ยงถึง3 ทุ่มทุกวัน นะครับ เดี๋ยวผมทานให้เพื่อนน้ำจิ้มนะครับ ไม่อั้นเลยฮะพี่แขกให้มาเป็นขวดแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆมาก็ใครที่ชอบทานน้ำจิ้มน้อยหรือน้ำจิ้มมากก็ตามสบายเลยนะครับพี่แขกเขาให้มาเป็นขวดอย่างนี้เลย นะครับ ผมบอกได้เลยว่า อร่อยแน่นอนนะครับ การันตีแล้วก็หอยนี่เยอะมากๆ ใครจะเชื่อนะฮะ30 บาท ผมก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ขาย ในเมืองนะฮะหรือว่าในเขตตลาดนะฮะ ที่เขาเลือกที่จะขายอยู่ที่หน้าวัดแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่า สุดยอดใครผ่านไปผ่านมาก็นะครับ แนะนำเลยนะฮะหอยทอดที่หน้าวัดใหญ่นครชุม เจ๊แขกนะครับ ก็สามารถที่จะมาทานกันได้ขายทุกวันหยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับ เมื่อปรุงได้ที่แล้วนะครับ เราก็ มาลองทานกันนะฮะว่าหอยทอดมันกรอบแล้วมันอร่อยแบบไหนนะครับ อร่อยเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆ มันเป็นความกรอบแล้วก็ ความหอมของน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ ความเป็นหอยทอดนะฮะเพื่อนๆก็เคยทานหอยทอดหลายๆที่บางที่ก็แป้งนิ่ม นะครับ บางคนก็ชอบอาจจะชอบทานแป้งนิ่มนะฮะสำหรับผมแล้ว ต้องกรอบแบบนี้เลย แล้วก็หอมด้วยมีกลิ่นพริกไทยนะครับ แล้วก็ ใส่ด้วยถั่วงอก รสชาติบอกเลยว่า อยากให้เพื่อนมาลองนะฮะอยู่ที่ วัดใหญ่นครชุมนะฮะอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี นะครับ30 บาทได้อะไรแบบนี้นะครับก็ อยากให้เพื่อนมาทานกันนะครับเยอะๆ ผ่านมาก็อย่าลืมนึกถึงพี่แขกนะครับ อยู่ริมน้ำแม่กลองเลย <laughs> มันออกยากนะครับ ก็ ขับรถมาเรื่อยๆนะฮะก็ผ่านประมาณวัดนี้วัดที่3นะฮะจากตัวตลาดบ้านโป่งนะครับก็ถึง วัดนครชุมนะครับแล้วก็มีหอยทอดอร่อยๆนะครับทานอยู่ที่หน้าวัด นะครับ ก็เนี่ยฮะเพื่อนๆลองดูดิฮะ หอยตัวโตๆ มันมีความกรอบแล้วก็ ที่สำคัญเยอะด้วย ไม่ใช่ว่า ผมมารีวิวแล้วพี่แขกก็จะให้เยอะนะก็ให้ปกติ ก็คือราคานี้เลย30 บาท อันนี้รู้สึกว่าที่วัดจะมี งานไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะครับ อร่อยมากๆ ขออนุญาตใช้มือ <laughs> อร่อยเนียน เนี่ย ทานตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลยฮะเพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่าพี่แขกเขาให้เยอะ ที่สำคัญพี่แขกบอกว่า สามารถที่จะเอาไปออกงานได้นะครับสามารถที่จะมา เขาเรียกอะไรเหมาไปออกงานได้ พี่แขกบอกว่า 3,000 กว่าบาทก็คือ100 จานขึ้นไปฮะ ก็สามารถที่จะไปออกงานตาม บ้านถ้าบ้านเพื่อนมีงานนะฮะบ้านเพื่อนๆมีงานก็สามารถที่จะมา ติดต่อพี่แขกอะที่หน้าวัดนครชุมได้เลย อร่อยมากๆนะครับก็ เพื่อนๆดูนะครับผมกินไปเยอะแล้วนะฮะก็ยังไม่หมด ตอนนี้ที่วัดมีงานนะครับ มีงานก็จะมี การละเล่นเยอะแยะเลยนะครับ จาก อดที่จะมากินหอยทอดไม่ได้ อร่อยมากๆ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมขอเวลาทานหอยทอดก่อน ยั่วๆกันไป โอเคครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับหนอมไหนชาแนล นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากให้เพื่อนกดติดตามกด ไลค์ถูกใจนะฮะสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ครั้งต่อไปโอเคนะครับ สวัสดีครับ